สวดมนต์ทำวัดทุกเช้า ก็จะมีข้อความหนึ่งที่ พระและโยม สวดคล้ายๆกัน ส่วนที่เป็นพระก็จะ สวดหรือว่าสาธยายว่า ขอให้พรหมจรรย์ทั้งหลายของเรานั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ ส่วนฆราวาสก็ใช้ว่าขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด พรหมจรรย์เนี่ย ความหมาย ที่เรียกว่าตามรูปศัพท์ก็คือว่า ชีวิตหรือการปฏิบัติอันประเสริฐนะ ไม่ได้ หมายความอย่างที่ภาษาไทย นะเราแปลว่าการไม่มีเพศสัมพันธ์หรือว่าเมถุนวิรัตินะ อย่างที่เราใช้ว่าหญิงพรหมจรรย์เนี่ยอันนี้มันแปลว่าหญิงที่ยังไม่มี เพศสัมพันธ์ พระนี่ก็ต้องถือพรหมจรรย์ ในความหมายที่ แคบก็คือนะการ บำเพ็ญเมถุนวิรัติ แต่ความหมายจริงๆเนี่ยแปลว่าการปฏิบัตินะอันประเสริฐหรือว่าชีวิตอันประเสริฐ ซึ่ง ครอบคลุมตั้งแต่นะการมีศีลห้าเนี่ยอย่างฆราวาสเนี่ยถือศีลห้า ในบางที่พระเจ้าก็ตรัสว่านี่ก็คือพรหมจรรย์นะ การถือศีลห้าแม้ว่า ศีลข้อที่สามนะ ยังอนุญาตให้มี เพศสัมพันธ์ได้แต่ก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ในความหมายที่กว้าง การ ถือศีลแปดถือศีลสิบก็เป็นพรหมจรรย์อันนี้มันก็ชัดอยู่แล้วนะศีลข้อที่สาม พูดง่ายถ้ามองในความหมายกว้างการทำความดีก็เรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ แต่ถ้าจะ พูดถึงความหมายที่ตรงกับ คำว่า ชีวิตอันประเสริฐหรือแบบปฏิบัติอันประเสริฐเนี่ย ความหมายที่ กว้างก็คือการ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด การเจริญในอริยมรรคมีองค์แปดหรือว่าการ ปฏิบัติตามหลักมรรคมีองค์แปดเนี่ย ถ้าเราได้ทำก็ถือว่าเราประพฤติพรหมจรรย์แล้วไม่ว่าจะเป็นพระ นะไม่ว่าจะเป็น โยมก็ตามนะ โยมก็ประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ โยมได้กล่าวไว้ในตอนท้ายว่าเนี่ยขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด ให้ความปฏิบัตินั้นๆนะนะถ้ามันเป็นมรรคมีองค์แปดนะก็เรียกว่าพรหมจรรย์ นะ ดังนั้นพรหมจรรย์เนี่ยจึงไม่ใช่เป็น ข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์เท่านั้นนะ แต่ว่า ยังสามารถจะเป็นข้อปฏิบัติของโยม นะ ที่ยังครองเรือนอยู่นะ หรือว่าโยมที่ มีคู่ครองด้วยนะ ให้เราเข้าใจพรหมจรรย์ในความหมาย ที่กว้างนะ ความหมายที่แคบเนี่ยก็หมายถึง อาการออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ไอ้คำว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนนี่ก็รวมถึงการที่ไม่มี เพศสัมพันธ์นะไม่หรือที่เรียกว่าเมถุนวิรัติ แต่ให้รู้ว่านี่คือความหมายที่แคบเป็นความหมายที่เจาะจง อันนี้เมื่อเราได้ เอ่ยคำข้อความที่ว่าเนี่ยขอให้พรหมจรรย์ทั้งหลายของเรานั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด ดูเหมือนก็ คล้ายๆกับการ อ้อนวอนวิงวอนนะ เวลาคำว่าขอเนี่ย นะขอให้ พรหมจรรย์ของเราเนี่ยจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการขอ หรืออ้อนวอน ก็จะมีคำถามต่อไปว่าไปขอใครนะอ้อนวอนวิงวอนต่อใคร มันไม่มีนะ อันนี้มันเป็นแค่ อ่า เป็นแค่สำนวนนะ ไม่ได้ขอใครทั้งสิ้นนะแต่มันเป็นการ ตอกย้ำกับตัวเองมากกว่า เป็นการตอกย้ำเจตนาความตั้งใจว่า นะเราจะ มุ่งมั่นในการประพฤติพรหมจรรย์นะ ถ้าเป็นในส่วนของโยมก็เป็นการตอกย้ำว่า เราจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติ ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้แล้วว่านะว่ามันก็ การปฏิบัตินั้นก็เป็นพรหมจรรย์ได้นะสำหรับญาติโยม ในทางพุทธศาสนาเราไม่ได้ เราไม่มีการขอใครนะ นะไม่ได้ขอแม้หรือวิงวอนแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ นะ แต่ว่าเราจะ มุ่งที่กระทำให้มันเกิดผลด้วยตัวเอง อันนี้คือความหมายของคำว่าอธิษฐานนะ อธิษฐานในภาษาบาลีแปลว่าความมุ่งมั่นนะตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งก็ หมายถึงการทำความดีนะ การทำความดีเช่นการประพฤติปฏิบัติ นะ ตามอริยมรรคมีองค์แปด อธิษฐานแปลว่าความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความดี อย่างเฉพาะเจาะจงนะ ว่าจะเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการภาวนา แต่อธิษฐานภาษาไทยมันแปลว่า วิงวอนร้องขอนะ อันนี้ความหมายมันเปลี่ยนไปนะ ก็เหมือนกับที่เมื่อวานเนี่ย พูดถึงความแตกต่างระหว่างมานะ ภาษาบาลีกับมานะภาษาไทย นะมานะภาษาบาลีนะเป็นกิเลสนะเป็นสังโยชน์ที่ต้องตัด พระพุทธเจ้านี่ก็เป็นผู้ที่ เรียกว่าตัดแล้วซึ่งมานะ นะเป็นผู้ที่ลดธงคือมานะ นะ คนส่วนใหญ่ก็ยังชูธงอยู่นะธง ธงมานะก็คือชูธงอัตตา นะชอบประกาศตัวตน นะมีตัวกูเนี่ยชูเด่น นะเป็นเหมือนธง แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ลดธงลงแล้วนะธงที่ว่าคือธงมานะหรือ ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าอัตตานะ ภาษาไทยกับภาษาบาลีเนี่ย ความหมายก็เพี้ยนกันไปหลายอย่างนะ แม้กระทั่งคำง่ายๆเช่นคำว่าทานเนี่ยทานเนี่ยภาษาบาลีแปลว่าให้ ทานภาษาไทยแปลว่ากินนะ ไปทานอาหารเนี่ย ตรงข้ามกันเลย ทานภาษาบาลีคือการสละออกไป ทานภาษาไทยคือการ เอ่อ เอาเข้ามา เมื่อเร็วๆนี้ก็มี ข้อความที่แพร่ไปทางไลน์เนี่ยเป็นภาพเด็ก ผู้หญิงตัวอ้วนๆแกบอกว่า หนูอ้วนนะ หนูอ้วนก็เพราะว่าหนูชอบ เป็นคนที่ชอบทำบุญ คนบอกว่า ถ้าจะทำบุญต้อง ต้องทานเยอะๆนะหนูชอบทำบุญหนูก็เลยทานมากๆ <laughs> ก็เลยอ้วนไง ไอ้ทานเยอะๆเนี่ยมันแปลว่าให้นะไม่ใช่เอาเข้าไปใส่ท้องนะ อันนี้เขาก็ล้อเป็นการล้อนะล้อว่าเนี่ย ให้ทานเยอะๆเนี่ยนะมันเข้าไปเข้าใจเป็นการกินเยอะๆมันก็เลยอ้วน แต่ที่จริงนะให้ทานมากๆนี่ก็น่าจะผอมนะ อันนี้ก็เป็นความนะแตกต่างนะคลาดเคลื่อนของภาษา ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจ ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยก็ทำให้เกิดการปฏิบัติที่ผิดเช่นอธิษฐานเนี่ย อธิษฐานนี่เป็นบารมีนะเป็นบารมีหนึ่งในสิบที่จะทำให้พระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า บารมีก็แปลว่าความความดี อันสูงยิ่งนะ ความดี ที่ถ้าบำเพ็ญแล้วจะทำให้ ได้บรรลุธรรมนะเป็นพระพุทธเจ้า อธิษฐานนี่เป็นบารมีหนึ่งนะบารมีสิบ ซึ่งแต่ละอันแต่ละอันก็สำคัญทั้งนั้นแล้วก็ทำได้ยาก นะเช่นทาน ศีล นะปัญญา วิริยะ ขันติ เมตตา อุเบกขา นะแล้วก็อธิษฐาน นะ เป็นต้น อธิษฐานเนี่ยเป็นบารมี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าเป็นความดี และที่เป็นบารมีก็เพราะว่า มัน เป็นเรื่องการที่ตอกย้ำความตั้งใจที่จะทำความดี นะ อย่างเช่นถ้าเรามาที่วัดนี้เราอธิษฐานว่าจะ ถือศีลแปดนะอย่างเคร่งครัด อธิษฐานว่านะ จะปฏิบัตินะ ตลอดทั้งวัน อธิษฐานว่าจะตื่นนะ มาทำวัดนะทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็น นะ ไอ้ความตั้งใจนะที่จะทำเนี่ย ถ้าเราอธิษฐานเนี่ยไม่ทำให้เรา มุ่งมั่นนะ ถ้าไม่อธิษฐานเนี่ยก็อาจจะ เปิดโอกาสให้ความขี้เกียจเข้ามาครอบงำ เช่นถ้าไม่อธิษฐานว่าจะ ตื่นมาทำวัดเช้าทุกวันเนี่ยบางวันก็ อาจจะ มีข้ออ้างเช่นพองัวเงีย นะก็มีข้ออ้างว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ลุกมาทำวัดเช้า ประโยชน์ของอธิษฐานเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำนะเจตนาความมั่นความตั้งใจของเรา คราวนี้พูดถึงพรหมจรรย์เนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราทำถูกนะ มันย่อมเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ อย่างแน่นอน ไม่ต้องขอก็ได้นะไม่ต้องขอให้พรหมจรรย์เนี่ยเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ถ้าเป็นพรหมจรรย์ที่ หมายถึงการ เจริญอริยมรรคมีองค์แปดนะถ้าเราทำ อย่างครบถ้วนและวางจิตวางใจถูกต้อง นะ มันย่อมนำไปสู่ การทำกองทุกข์ให้สิ้นนะอย่างแน่นอน เช่นเดียวการปฏิบัติของโยมนะ ถ้าการปฏิบัตินั้นๆเนี่ยนะเป็นการปฏิบัติ นะตามหลักไตรสิกขาอริยมรรคมีองค์แปด และปฏิบัติด้วยการวางจิตวางใจให้ถูกต้อง นะภาษาพระเรียกว่าปฏิบัติโดยสมควรแก่ธรรมนะ ปฏิบัติโดยสมควรแก่ธรรมคือ เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายของการปฏิบัตินั้นๆนะ มันก็ย่อมนำไปสู่ นะการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ทั้งสิ้นอย่างแน่นอน ไม่ต้องขอนะ มันก็เกิดผล เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ อันนี้เมื่อเรากล่าวไปแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องถามใจตัวเราเองว่าเออ เรา ตั้งใจจริงหรือเปล่านะ เรามีเจตนามีความมุ่งมั่นอย่างที่ได้เอ่ย เป็นคำพูดหรือเปล่า หรือว่า เราก็เพียงแต่ว่าตามๆเข้าไป นะ อันนี้มันสำคัญนะถ้าเกิดว่าเรามาทำวัดแล้วเราก็มา พิจารณา ข้อความที่เราสาธยายไป ในส่วนที่เป็นเรื่องของสัจธรรมความจริง และในส่วนที่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติเราก็ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆนะ เช่นย้ำเตือนตัวเองว่าเนี่ยเราจะปฏิบัติเพื่อการทำ ที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้หรือพูดง่ายคือว่าปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ นะ อันนี้มันจะเป็นผลดีกับเรามากทีเดียว นะ เพราะว่า บ่อยครั้งเนี่ยเราก็มักจะเผลอเลอนะ หลายคนมาวัดนะมาปฏิบัติธรรม ก็มาด้วยเจตนาดีนะแต่ไม่ได้คิดถึงขั้นว่า จะมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะ อาจจะมาปฏิบัติเพื่อแค่เอาบุญ นะ และบุญที่ ปรารถนาเนี่ย ก็มีความหมายเพียงแค่ สิ่งที่จะช่วยทำให้ประสบโชคลาภนะมีความสุขความเจริญ นะความสุขความเจริญที่ว่าก็เป็นความสุขความเจริญแบบโลกโลก นะเช่นมีครอบครัวดีมีมิตรดีมีการงานดีมีสุขภาพดี นะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะ อันนี้มันก็มีประโยชน์นะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง มันเป็นแค่ ช่วยให้พ้นทุกข์ ชั่วคราวเท่านั้นแหละ นะอันนี้รวมถึงโชคลาภความมั่งมียศทรัพย์ อำนาจชื่อเสียงกิตติยศด้วย มันเพียงแต่ช่วยทำให้ พ้นทุกข์ชั่วคราว นะหรือว่าทำให้มีความสุขชั่วคราวเท่านั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หมดทุกข์ไปอย่างแท้จริง และสิ่งที่ได้มานะถ้าวางใจไม่เป็นเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดทุกข์มากกว่าสุขด้วยซ้ำ นะเช่นได้โชคได้ลาภมา ไอ้ตอนที่ไม่ได้นี่ก็เหนื่อยในการหา มีความเครียดนะ ได้มาแล้ว ได้น้อยกว่าที่คิด ก็เครียดก็ทุกข์ก็วิตกอีก ครั้นได้มาอย่างที่ต้องการ ก็ยังวิตก ยังต้องกังวลเพราะกลัวคนจะมาแย่งกลัวคนจะมาชิง นะคนที่มีเงินมากๆก็ต้องหาทางสร้างกำแพง นะทำรั้ว นะเพื่อ ระมัดระวังไม่ให้คนมา ขโมยไป สมัยนี้แม้กระทั่งมีเงินนะเป็น เป็นตัวเลขนะไม่ใช่เป็นเงินที่เป็นธนบัตรก็ยัง วางใจไม่ได้นะมีเงินในธนาคาร ก็อาจจะ ถูกคนแฮ็กเอาไป นะมีเงินในบัตรเครดิตก็อาจจะถูกคนแฮ็กเอาไป เดี๋ยวนี้มันก็ เรียกว่า หาความมั่นอกมั่นใจไม่ได้เลย ถ้าวางไม่วางใจไม่เป็นก็มีความทุกข์นะมีความกังวลนะ ยิ่งถ้ามันเกิดสูญเสียไปถูกขโมยไป นะหรือว่าตกจากอำนาจนะ หมดอำนาจ นะพ้นจากตำแหน่ง ก็ ทำใจไม่ได้นะเสียใจ นะจนเครียด นะจนล้มป่วยก็มี อันนี้เรียกว่ามันยังไม่ใช่เป็น สิ่งที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง มันแค่ทำให้ คลายจากความทุกข์เพียงแค่ชั่วคราว นะ แล้ว สักพักหรือไม่ช้าไม่นานนะมันก็จะกลายเป็นกองทุกข์นะ โดยเพราะถ้าเราวางใจไม่เป็น วางใจไม่เป็นก็คือไปยึดติดถือมั่นกับมัน ไปยึดติดว่ามันเป็นของเรามันเป็นของกูของกู หรือไปยึดอยากให้มันเที่ยง นะ ถ้าเรามีความยึดติดแบบนี้นะ ก็จะ กลายเป็นว่า มันเป็นนายเรานะไม่ใช่เราเป็นนายมัน แทนที่ เราแทนที่มันจะเป็นของเรานะ เรากลายเป็นของมันทันที ที่จริงเป็นแค่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเราเนี่ยเราก็กลายเป็นของมันทันทีเลยนะ อะไรก็ตามที่เรายึดมั่นนะว่าเป็นของเรามันจะกลายมาเป็นนายเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเงิน ทอง นะคนรัก นะ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่ชื่อเสียง เราสามารถจะ เจ็บป่วยเพราะมันได้เราสามารถจะตายเพราะมันได้ นะถ้าเรายึดว่ามันเป็นของเรา ร่างกายนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเรายึดว่ามันเป็นของเราเนี่ย นะ พอมัน ป่วยนะเราก็ตีโพยตีพายโอดครวญ พอมันเริ่มแก่ผมงอก ผิวหนังเริ่มหย่อนยานนะ ก็อาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ บางคนก็ เรียกว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์นะเมื่อ ร่างกายมันแปรเปลี่ยนไป อันนี้เพราะว่า ความยึดมั่นถือมั่นนะใน ร่างกายนี้ ว่าจะต้องหนุ่มต้องสาวหรือว่าว่าจะต้อง มีสุขภาพดี หรือว่าจะต้องสวยนะต้องงามนะต้องไม่แก่ต้องไม่เจ็บไม่ป่วย มันก็เป็นความยึดมั่นนะ ยึดมั่นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความทุกข์มากเท่านั้นความทุกข์ใจของคนเราเนี่ยมัน มันเป็นไปตาม ระระดับของความยึดมั่น และที่เรายึดมั่นเนี่ย <coughs> ก็เพราะความหลงนะความหลง หลงเนี่ยหมายถึงหลงด้วยอวิชชา <coughs> หลงด้วยวิชาเนี่ยก็ทำให้หลงผิด หรือว่าทำให้เห็นผิดไป ไอ้ความ ความเห็นผิด หรือว่าความหลงเนี่ยนะ มันเป็น รากเหง้าของความทุกข์ ถ้าเราคิดว่า เราต้องการที่จะ ดับทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ นะอย่างแท้จริงเนี่ยนะ มันก็ต้องมุ่งสู่การปฏิบัติเพื่อการ ทำความหลง หรือว่าอวิชชาให้หมดไปนะ อาจจะเพียงแค่เอาบุญนะจะเพียงแค่ มาสร้างกุศลอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้ ดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะ คนสมัยนี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยก็เชื่อว่าการพ้นทุกข์ หรือว่าการดับทุกข์เนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะก็มีคนที่เชื่อแบบนี้เยอะนะ หรือก็คิดว่า มีชีวิตทั้งทีก็เอาสุขแบบโลกโลกก็พอ คิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการ มักน้อยนะมักน้อยในความหมายที่ว่า ประเมินความสามารถของตัวเราไว้ต่ำนะ คนเราเนี่ยมีความสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์อย่างที่พระอรหันต์หรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ ได้ทรงทำมาแล้วนะ มันเป็นความสามารถที่มีในเราทุกคน อันนี้พุทธเจ้าก็ตรัสนะ คล้ายๆเป็นการยืนยันหรือให้กำลังใจนะว่า อริยะโลกุตตรธรรมเนี่ยเป็นทรัพย์ประจำตัวของทุกคน อริยะโลกุตตรธรรมเนี่ยนะ ก็หมายถึง ธรรมที่ช่วยทำให้พ้นจากโลกอยู่เหนือโลกนะ หรือว่าความสามารถในการพ้นทุกข์นั่นเองนะ แห่งการปฏิบัติของเราเนี่ยนะ ก็ขอให้เป็นการปฏิบัติเพื่อมุ่งไปสู่การพ้นทุกข์ และจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยก็ต้องเป็นการปฏิบัติเพื่อทำให้อวิชชาเนี่ยมันหมดไป นะ อวิชชาคือความหลงนะ แต่การที่จะทำให้ความหลง ด้วยอวิชชาหมดไปเนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ เราทำความหลงในระดับต่ำๆให้มันหมดให้มันคลายไปซะก่อน นะความหลงมันมีสองอย่างนะ หลงอย่างแรกนี่เป็นการหลงขั้นพื้นฐานเลยเรียกว่าหลงด้วยวิชา คือความหลงผิดเห็นผิดนะ เช่นเห็นผิดว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยนะ มัน เป็นตัวเป็นตน หลงผิดว่าสิ่งทั้งปวงนี้มันเที่ยงนะหรือว่าหลงผิดว่า บางสิ่งบางอย่างนี่เป็นสุขเช่นร่างกายนี่เป็นสุขเงินทองทำให้มีความสุข อันนี้ก็เป็นความหลง นะ อย่างที่เราคุ้นเคยว่าเห็นกงจักเห็นกงจักเป็นดอกบัวนี่อันนี้ก็เรียกว่าหลงด้วยวิชา เห็นความชั่วเป็นความดี นะ อันนี้เราเป็นความหลงด้วยวิชา ซึ่ง มันต้องอาศัยการขุดรากถอนถอนโคน นะ อย่างอย่างมากทีเดียว หลายคนจะรู้สึกว่าการการที่จะเอาความหลงด้วยวิชานี้หมดไปจากใจนี่เป็นเรื่องยากมาก แต่ที่จริงแล้วมันมีลำดับขั้นนะ อย่างที่บอกว่าความหลงมีสองอย่างนะหลงด้วยวิชานะอันหนึ่งกับหลงเพราะไม่มี ความรู้สึกตัวนะ คือไม่มีสัมปชัญญะ อาการปฏิบัติเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าเราจะขุดรากถอนโคนกำจัดความหลงด้วยวิชาให้หมดไปเนี่ยยังเป็นเรื่องยาก นะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ทันทีก็คือ ทำให้ ความหลงเพราะไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยมันหมดไป นะ เราทำได้ทันทีอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยขณะที่เรานั่งอยู่นะ ถ้าหากว่าเรามีสตินะ ไม่ปล่อยให้ใจหลงหรือว่าลอยไหลไปอดีตลอยไปอนาคต นะ เราพาใจเนี่ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ถึงตอนนั้นเนี่ยนะ ไอ้ความหลง มันก็หมดไปละนะความหลงตรงนี้เราเรียกเราเรียกอย่างนั้นความลืมตัวนะ มันเป็นการปฏิบัติที่เราทำได้ทันทีแล้วก็เห็นผลได้ด้วยนะ เมื่อใดก็ตามที่ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวนะความหลงนะ มันก็หมดไป เรามีความรู้ตัว และเราก็พยายามทำให้ความรู้ตัวอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นทีๆเกิดขึ้นเป็นประจำ นะ และสิ่งที่จะช่วยทำให้เรานะมีความรู้ตัว นะ หรือว่าถอนจิตออกจากความหลงในระดับนี้ได้เนี่ยก็คือการเจริญสติ นะเรามาเจริญสตินะ เพื่อทำให้ ความหลงมันหมดไป เริ่มจากความหลง ที่ไม่รู้สึกตัว นะ หรือเรียกง่ายๆความหลงลืมนะ เราหลงลืมอยู่บ่อยๆนะ ขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย นะ บางทีเราก็หลงลืมไปละ หลงลืมว่าเราอยู่ตรงนี้ใจมันลอยไปที่บ้านนะลอยไปหาลูกลอยไปหาคนรัก บางทีสวดมนต์อยู่ดีๆ นะมันลืมตัวไปแล้วอันนี้ก็เรียกว่าหลงได้เหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่หลงในความหมายที่ว่าสวดผิดผิดถูกถูกเท่านั้น นะแต่อาจจะหมายถึงถึงแม้สวดถูกนะแต่ว่าใจมันลอย นะมันลอยไปคิดถึงงานการคิดถึง ลูกคิดถึงคนรักคิดถึงพ่อแม่ นะ อันนี้ก็เรียกว่าหลงนะ แต่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนหลงให้เป็นรู้ได้นะ ด้วยการที่เรามีสติมี นะเพราะสติมันทำให้เรารู้ทันใจที่ฟุ้งซ่าน นะเมื่อมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอ่ะเรา พอมีสติปุ๊บเนี่ยมันวางเลยนะ ไอ้ความหลงหมดไปนะ เวลามีอารมณ์เกิดขึ้นก็เช่นกันนะเช่นความหงุดหงิด ความโกรธ นะความเศร้า ความรู้สึกผิด ความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดขึ้นเมื่อใดเนี่ยนะตอนนั้นเราหลงไปแล้ว ตอนนั้นเราลืมตัวแล้ว นะแล้วเราก็จะทุกข์นะ ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นเข้ามาครอบงำใจบีบคั้นใจเผาลนจิตใจหรือว่ากรีดแทงใจ แต่พอเรา มีสติปุ๊บเนี่ยนะ ไออารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จางคลายไป เพราะสติเนี่ยมันมันก็ดึงจิตออกมานะจากหลุมอารมณ์ ความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้นนะ ไอ้ความรู้ตัวทั่วพร้อมก็ตามมา ตรงนั้นแหละที่ภาวะความหลงมันหมดไปนะ แต่ว่าความหลงด้วยอวิชชายังมีอยู่นะมันมันยืนพื้น แต่ถ้าเราเจริญสตินะ ทำให้ความหลงลืมมันหายไปมันเลือนหายไปไม่มาครอบงำใจเราอยู่บ่อยๆให้ความรู้ตัวเกิดขึ้นสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะ เป็นลูกโซ่เนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดปัญญานะจนกระทั่ง สามารถจะ ดับความหลงให้หมดไปได้นะ ปัญญาก็เหมือนกับแสงสว่างนะความหลงก็เหมือนความมืด พอแสงสว่างสาดส่องไอ้ความหลงนะมันก็หมดไป ความหลงด้วยอวิชชานะ มันมีกระบวนการมีขั้นตอนนะที่จะทำให้ให้ความรู้ตัว นะ การมีสติสัมปชัญญะเนี่ย เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ อวิชชาความ หลง หรือความหลงผิดเนี่ยมันหมดไปจากใจได้ พระเจ้าก็วางแบบแผนเอาไว้แล้วนะเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ก็คือการรู้กายรู้เวทนารู้จิตนะรู้ธรรม นะ สติปัฏฐานเนี่ยมันเป็นทางลัดทางตรงสู่ความพ้นทุกข์ ที่ เรียกวัดนี้ว่าอีกชื่อหนึ่งว่าสถาบันสติปัฏฐานเนี่ยก็คือจุดมุ่งหมายนะที่จะให้ สติปัฏฐานเนี่ยมันเป็นมันตั้งมั่นอยู่ในใจของเราหรือว่า มันกลายเป็นการปฏิบัติที่กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์นะ ไม่ใช่เพื่อการมีความสุขความสงบเย็นเป็นครั้งคราว นั้นเมื่อมามาวัดเนี่ยหรือมาปฏิบัติธรรมจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ขอให้เราคิดอยู่เสมอนะว่าเออ มันเราจะมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะเราจะมาปฏิบัติเพื่อ อ่าขุดเอา ไอ้กิเลสนะออกไปจากใจ เพื่อจะดับสิ้นซึ่งความหลงนะ หรืออวิชชาให้หมดไปจากใจ นะอย่าเพียงมาเพื่อแค่มาทำบุญนะมาสะสมบุญนะหรือมาเพื่อเป็นสิริมงคลเท่านั้น นะเราทำได้มากกว่านั้นแล้วก็เรา และพุทธศาสนาก็สามารถจะให้เรา มากกว่านั้นนะอย่างเทียบไม่ได้กับที่เราคาดคิดในใจ ชาตินี้ก็พูดเท่านี้นะกราบครับ